ไปเลยฮะ เฮ้ยตึมโอ้ย กระบะคอกยกเอียงเลยฮะ หวัดดีวัยรุ่นชาวเวดากองทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock191 กับเกม BeamNG.drive นะฮะ <coughs> พูดปกติดีกว่า <laughs> วันนี้ครับผมจะขับมอเตอร์ไซค์นะครับ YZF-R6 นะครับวันนี้เราจะเล่นการจำลองนะฮะการขับรถมอเตอร์ไซค์ผสานงากับรถเก๋งนะฮะรถต่างๆวันนี้มาดูกันนะว่าการจำลองของเกมนี้ระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งเนี่ยเวลาประสานงานกันด้วยความเร็วนะฮะสภาพรถจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างมีความสมจริงอย่างมากนะครับผมเลยเจ้าเกมนี้นะฮะมาเป็นตัวอย่างในการจำลองให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะก็ขอให้คนใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยขับระวังอย่าขับแรงนะฮะถือว่าดูเกมที่เป็นอุทาหรณ์นะครับจะได้ดูว่าความแรงมันน่ากลัวขนาดไหนเวลาขับรถแรงนะนี่เป็นไงมาแนวมีสาระ <laughs> ลองแรกที่ผมจะลองฮะนั่นคือนี่เลยฮะแลมโบกินี่ผมจะให้รถ R6 ของผมนี่ขับประสานงานกับแลมโบก่อนเลยนะพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะฮะใครเข้ามายังไม่กด subscribe กดดิ่งฝากกดด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ในครั้งหน้ามาดูกันนะว่าเวลาประสานงานกันมันจะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วฮะผมก็จะขับออกไปฮะ ไปฮะ โอ้นี่ขายมันเด็กมันดูฮะ แลมโบก็มาแล้วฮะ โอ้โหนี่ฮะไปด้วยความเร็วสูงฮะ ไปฮะ ทุกคนดูนี่นะฮะ นี่ฮะเป็นไงไม่เป็นอะไรเลยฮะผมไม่ได้ชน <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เอาใหม่เอาใหม่ผ่าน แล้วก็ทุกคนจับตาดูให้ดีนะฮะฉากแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะฮะการที่ผมจะขับมอเตอร์ไซค์ R6 ประสานงากับแลมโบไม่ใช่เรื่องง่ายๆฮะ พร้อมแล้ว ดูฮะ เฮ้ยตึมโอ้ย โอ้โห สภาพแลมโบบัก <laughs> ภาพรูดมั่วไปหมดเลยฮะ โอ้โหดูตัวคนขับนะฮะโดนรถหนีบแขนไว้ฮะอันนี้เลยทำให้ไม่กระเด็นออกนอกข้างนอกเนี่ยฮะสภาพแลมโบนี่คือยับยุยี่เลยฮะ โอ้โห ดูฮะ เอาเรื่องเอาละฮะรอบนี้ก็เป็น R6 เช่นเคยฮะที่เล่นแบบสตันนะฮะแต่งท่อนี่ท่ออะไรวะเนี่ยขอดูหน่อยฮะ Akrapovic โอ้โหชัดเจนฮะ Akrapovic นะฮะนี่ใส่สีขอบกันนี่นะกันล้มนะฮะและนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ stunt ชื่อบอกว่า stunt นะ R6 มาลองดูฮะนี่ฮะ Fortuner โอ้โหเป็นไง ชัดเลยนะฮะนี่แต่งมาของโตโยต้าโดยเฉพาะนะครับมาดูกันครับมาครับโตโยต้า Fortuner vs มอเตอร์ไซค์ R6 ฮะ พร้อมแล้วไปกันเลยฮะ โอ้โชว์กรรมให้เด็กมาดูนิดนึงฮะ โอ้โห ไปครับผม ไปด้วยความเร็วฮะ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เร็วแรงทะลุนรกมาก เอาละฮะโอ้ความเร็ว230 กิโลเมตร โอ้โห ชนโตโยต้าจนฟอร์จูเนอร์จนมองไม่ทันเลยฮะ โอ้โห เร็วแรงมากฮะ มาอีกรอบหนึ่งฮะแก้ตัวฮะรอบนี้หวังว่าจะไม่ error นะว้าย <laughs> ขอไปฮะรถมันแรงจริงฮะไปกันเลย โอ้ ไปกันนะ ความเร็ว200กว่านะนักเก็ต ออกตัวแรงไม่เหมือนใครฮะ เฮ้ยตึมโอ้โหเป็นไงเล่าแรงโลเวอร์ โอ้โหหมุนเหมือนกันนะ โอ้โหส่วนใหญ่โดนชนนี่หมุนหมดนะฮะ สวยมากครับมอเตอร์ไซค์อัดเข้าเต็มๆเอาฮะรอบนี้ครับผมจัดไปเลยฮะตัวตึงแห่งเรื่องเลนขวานะครับผมรถยอดฮิตในตลาดไทยนะฮะรถขนผักนะฮะเป็นรถกระบะคอกนะฮะแต่งซิ่งมาดูกันนะวันนี้จะประสานงากับมอเตอร์ไซค์พร้อมแล้วมาครับ มาแล้วครับกระบะส่วนเราก็ไปเลยฮะ R6 ของเรา นี่ไปโชว์ให้เด็กมันดูสักหน่อยฮะ โอ้โห มานู่นแล้วฮะโอ้โหกระบะคอกมาแล้วฮะ ตัวตึงเรื่องเลนขวาของเรามาแล้ว ขับไปเลยฮะ เฮ้ยตึมโอ้ย กระบะคอกยกเอียงเลยฮะ โอ้โห ถึงกับเบรกรากเลยนะ โอ้โห เอาเรื่องฮะ โอ้ ดูดิฮะสภาพกระบะข้อตอนนี้หน้าบู้เลยนะ <laughs> แต่เครื่องยังทำงานได้อยู่ครับผมควันนี่ขึ้นแล้ว สุดจัด โอ้โหนี่ฮะทุกคนตานี้ฮะรถนี่โคตรเร็วคันนี้ติด speed boost ด้วยนะฮะจี๊ดมากผมไม่รู้นึกสภาพรถมอเตอร์ไซค์ไม่ออกได้ชนไปจะเป็นยังไงฮะโอ้โหนี่แต่งไฟด้วยเป็นไงแต่งไฟคล้ายๆรถผมเลยนะฮะโอ้โห มาฮะพร้อมแล้ว บวกกันเลยฮะเดี๋ยวใส่นี่ด้วยนี่โอ้โหเพิ่มไนโตไปด้วยฮะเอาละฮะ มันน่าจะมาแบบเร็วแบบเร็วจัดๆเลยอะนะฮะ คนดูฮะ ความเร็วอ๋อความเร็วรัวนะเกมไม่รัวไม่ต้องสนใจฮะ เฮ้ยโอ้ เร็วมาก โอ้ความเร็ว300กว่านะอัดจริงน่าจะ400กว่าแหละ มอไซค์ยังออกตัวได้ไม่ไกลเลยฮะ นี่เขามาจากไหนไม่รู้ฮะ โอ้โห ไวปานวอกโอ้โห อัดเข้า barrier เต็มๆฮะ ไวมากนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วๆนี่คันเมื่อกี้ว่าเร็วแล้วฮะ <laughs> คันนี้ครับรถบรรทุกโอ้โหติดโคตรไนโตนะฮะ โทโบแบบมหาใหญ่เลยฮะ พร้อมแล้วฮะ ไปครับ โอ้โห ไปจ้ะ R6 ติดไฟฮะ แต่งไฟซะสวยเชีย ไปฮะพี่เขามาเร็วมากนะ เราต้องรีบไป โอ้โหเห็นควันแดงมาตะไกลเลยเฮ้ย โอ้ย เหมือนเขาบดรถไปเลยอะ โอ้โหเหมือนแบบไปอยู่ใต้ท้องรถอะวะ สภาพมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรไปแล้ววะเนี่ย โอ้โหเร็วมาก โอ้ย โอ้โหมอเตอร์ไซค์สภาพดูไม่รู้เรื่องเลยอะ เหมือนเมื่อกี้ไปอยู่ใต้ท้องรถเขาแล้วก็ฟุบไปเลยฮะ ไวมากเฮ้ทุกคนมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของผมอะ R6 แต่งเติมแบบมันวิ่งในน้ำได้ไหมครับเนี่ยโอ้ด้วยมีเบาะนั่งด้วย <laughs> เอาเหมือนเอาเบาะรถยนต์มานะฮะโอ้โคตรเฟี้ยว มันเจ๋งเลย ดูฮะรอบนี้ครับนี่ฮะเป็นรถเมล์นะครับผมโอ้โหมีธงชาติอยู่ข้างหลังด้วยฮะไปครับมาครับ ใส่โทโบมาเลย ส่วนเราฮะสีชมพูสุดน่ารักนั่งเบาะไปอย่างดี จัดไปอย่าให้เสีย ไปฮะ โอ้ขับแปลกๆเว้ย เฮ้ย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 มาแล้ว อุ้ยโดนลูดข้างฮะ โอ้โหรอบนี้ไม่โดนจังๆฮะแต่โดนลูดข้างฮะ อ้าว อ๋อ error ฮะ ถึงจะ error ฮะแต่พี่แกตามมาเก็บงานฮะ <laughs> โอ้ย เอาใหม่ได้ไหมมีการตามมาเก็บงานเป็นจอห์นวิกเลยนะมึง ไหนฮะ โอเค มาแล้วโอ้โหรอบนี้จริงจังมาก จริงจังมากฮะ ไปยังโอ้โห โอ้โหอัดเข้าเต็มๆฮะ รถเมล์ผมนี่บู้เลยฮะดูสภาพคนขับ นี่ฮะโอ้โหมอเตอร์ไซค์เข้ามาอยู่ข้างในตรงนี้แล้วฮะ โอ้ผู้โดยสารผมหัวโยกไปหนึ่งทีฮะ โอ้โห โอ้โหอ้าว error ฮะช่างมันนะ โอ้ รถเมล์ไหลยาวตรงนี้เป้งโอ้โหอัดจุกเข้ากำแพงฮะไม่งั้นไม่ได้เบรกนะถ้าไม่ได้กำแพงนี้ สวยงามเอาละฮะผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์งี้มาก่อนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าแหกกฎทุกฟิสิกส์นะฮะแหกทุกกฎฟิสิกส์เลยฮะพร้อมยังฮะนี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้หารับชมกันได้ง่ายๆนะฮะดูการเคลื่อนที่เขาวะนี่เป็น <laughs> ดูล้อเขาก่อนนะโอ้โหเป็นไงแหกทุกกฎฟิสิกส์ <laughs> มันเคลื่อนตัวยังไงของมันวะเนี่ยโคตรเท่เป็นไง โอ้โห อย่างเฟี้ยวฮะโอ้อย่างเฟี้ยวเยี่ยรถน่องเลยใช้คำนี้ยังได้เลยฮะโอ้ดูล้อมันหมุนเนี่ย โอ้โหช่างยังงงเลยรถงี้มาไงวะโอ้รถเมล์ขับผ่านไปเลยฮะไม่สนใจฮะโอ้จังหวะนี้ไม่อยากชนแล้ว <laughs> ดูการทำงานของล้อมันนะ โอ้โห สุดยอด โอ้ ล้อมอเตอร์ไซค์งี้หาได้ที่ไหนครับเนี่ยเหินไปเลย ขับบนน้ำได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้นะ <laughs> นี่มันเกมอะไรกันวะเนี่ย